ทักทายสบายดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่า กับรายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้ใบบุญสิขอชวนพี่น้องท่านผู้ชมไปย้อนอดีตตำนานนายฮ้อยภาคอีสานนำกันครับ นายฮ้อยเป็นสมญานามของกลุ่มพ่อค้าที่มีบทบาทอย่างยิ่งในแถบถิ่นภาคอีสานเฮา โดยเฉพาะนายฮ้อยงัว นายฮ้อยควาย ที่เต็มไปด้วยองค์ความรู้พร้อมทั้งภูมิปัญญา เกี่ยวกับงัวควายและก็การค้าการขาย คันเว้าถึงเรื่องนายฮ้อย พี่น้องหลายคนก็สิมองเห็นภาพนายฮ้อยเคนในหนังในละครเรื่องนายฮ้อยทมิฬขึ้นมาทันทีล่ะครับ ซึ่งก็เป็นภาพชายชาตินักเลง เป็นหัวหน้าขบวนต้อนงัวต้อนควายฝูงใหญ่ไปขายยังทางไทยหรือว่าทางภาคกลาง แล้วก็ได้ผ่านได้เจออุปสรรคต่างๆ นานาในระหว่างการเดินทาง ในภาพชีวิตจริงของพ่อค้างัวพ่อค้าควายทางภาคอีสานเฮาในสมัยก่อน ก็มีวิถีชีวิตบ่ต่างกับภาพในละครนั่นล่ะครับ เพราะว่าละครก็สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริง หรือว่าตำนานนายฮ้อย เพียงแต่ว่าในละครก็สิสอดแทรกเรื่องราวให้มีสีสันเพิ่มเติม เกิดความสนุกสนานตื่นเต้น เพื่อชวนให้ติดตาม ชวนอยากให้เบิ่ง คำว่านายฮ้อยในภาคอีสานเฮาก็ยังมีการแยกบทบาทการเอิ้นไปตามกลุ่มลักษณะของการขายสินค้า หรือว่าการค้าขาย คันขายสินค้าประเภทใดก็สิเป็นนายฮ้อยอันนั้นล่ะครับ จั่งที่นำมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่นี่ก็คือกลุ่มของคนที่ขายงัวขายควาย เอิ้นกันว่านายฮ้อยงัวนายฮ้อยควาย ด้วยเพราะว่านายฮ้อยงัวนายฮ้อยควายเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญและก็สัมพันธ์กับวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นภาคอีสานเฮาตั้งแต่ก่อน ซึ่งมีมากกว่ากลุ่มพ่อค้าอื่นๆ เนื่องจากว่าสภาพความเป็นอยู่ของบ้านของเมืองเฮาในยุคอดีต ชาวบ้านก็สิมีการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่เป็นอาชีพคู่กันมากับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา งัวควายก็จั่งเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อชุมชน ทั้งในสถานะปัจจัยการผลิต คือใช้เป็นแรงงานไถไร่ไถนา นอกจากนั้นก็ยังได้อาศัยเป็นโตตั้งในการผลิตปุ๋ยคอก แล้วก็ยังได้นำมาใช้เป็นพาหนะสำคัญในการอำนวยความสะดวกสำหรับการเดินทาง ยุคนั้นสมัยนั้น เฮือนใดครอบครัวใดมีงัวมีควายหลายนี่ โอ้ย เป็นเศรษฐีนะครับ ยิ่งเฮือนใดเพิ่นมีเกวียนใช้ ก็เรียกว่าเฮือนนั้นล่ะเป็นเศรษฐีในหมู่บ้าน ก็ส่ำกันกับมีรถยนต์ดีๆใช้ในปัจจุบันนี่แหละครับ ซึ่งเป็นเครื่องแสดงเครื่องบ่งบอกถึงสถานะทางสังคม แล้วส่วนสิ่งเหล่านี้ก็ยังตกเป็นสมบัติหรือว่าเป็นมูลเป็นมังสำหรับลูกสำหรับหลาน ยามเมื่อเพิ่นมีการแต่งการแต่งงานออกเหย้าออกเฮือน ก็สิได้งัวได้ควายนี่แหละครับ เป็นทรัพย์สมบัติติดตนติดโต เพื่อไปต่อยอดสร้างฐานะทางครอบครัว อันนี้เป็นธรรมเนียมประเพณีที่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้แบ่งปันให้ลูกให้เต้า สมัยอดีตมันก็จั่งมีการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ไว้หลายครับ นอกจากสิเป็นมูลเป็นมังให้ลูกให้หลานแล้วก็ยังเป็นสินค้าที่สำคัญสร้างรายได้ให้กับครอบครัว นายฮ้อยก็จั่งเข้ามามีบทบาทสำคัญในการซื้อการขาย ด้วยสภาวะสภาพสังคมตั้งแต่ก่อนแต่เดิม การขายงัวขายควายในท้องถิ่นเนี่ยเป็นไปได้ยาก ก็เพราะว่าเฮือนใดก็มี เฮือนใดก็เลี้ยง คันสิขายให้กันเนี่ยก็บ่มีผู้ซื้อ จำเป็นก็ต้องนำไปขายยังท้องถิ่นอื่น เพราะว่าเฮือนใดบ้านใดก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือกัน ในยุคก่อนๆสมัยอดีตนี่เอิ้นว่าขอกันกินก็ได้ครับ งัวควายหลายปานนั้นล่ะ สำหรับตลาดงัวตลาดควายก็สิอยู่ในพุ้นล่ะครับ แถบถิ่นภาคกลาง จั่งต้องใช้เวลาในการเดินทางยาวโดนรอนแรมหลายเดือน ดังนั้นการที่สินำงัวนำควายไปขายก็ต้องอาศัยการรวมโตกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นคณะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย และจากการเดินทางในลักษณะนี้ก็ได้บ่มเพาะประสบการณ์ให้กับกลุ่มชาวบ้านที่นำงัวนำควายนี่ไปขาย เลยกลายมาเป็นตำนานนายฮ้อย ได้มีบันทึกไว้ว่า พ่อเฒ่าสัว อายุลาวขณะนั้น 73 ปี ซึ่งเป็นอดีตนายฮ้อยทางบ้านหานฮี ตำบลดอนแรก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เพิ่นได้เว้าได้เล่าว่าในช่วงที่เพิ่นเป็นนายฮ้อย สิต้อนงัวต้อนควายไปขายยังทางจังหวัดชลบุรี เพิ่นก็สิพากันออกเดินทางภายหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวปลาเรียบร้อย คือช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ใช้เวลาในการเดินทางไปกลับแต่ละเทื่อแต่ละครั้งก็ประมาณ 3 เดือน ในกลุ่มนายฮ้อยก็สิมีการจัดลำดับนายฮ้อย สำหรับโตพ่อใหญ่สัว เพิ่นก็เป็นนายฮ้อยที่อยู่ในกลุ่มของนายฮ้อยใหญ่ คือนายฮ้อยดีนาทีนามว่าซั่น แต่ละครั้งก็สิรวมกลุ่มกันประมาณ 50 คน งัวควายรวมๆกันแล้วก็เป็นพันโต สิมีการกำหนดจำนวนงัวจำนวนควายของแต่ละคนที่สินำไปขาย นายฮ้อยใหญ่ก็สิเอาไปได้ 20 โต นายฮ้อยลูกน้องก็สินำไปได้คนละ 14 โต ในช่วงนั้นนายฮ้อยเพิ่นก็สิเริ่มทำหน้าที่เป็นพ่อค้า โดยการลงทุนซื้องัวซื้อควายเอง ครั้งหนึ่งก็สิประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ได้กำไรต่อเที่ยวก็สิประมาณ 3,000 ก็ถือว่ามากอยู่พอสมควร หากขาดทุนก็เพราะว่าถูกขโมยงัวขโมยควายในระหว่างทางเท่านั้น อดีตนายฮ้อยพ่อใหญ่สัวเพิ่นก็ยังบอกว่าด้วยความยากลำบากของการเดินทาง แล้วก็เพื่อให้การเดินทางแต่ละครั้งสามารถขายงัวขายควายได้เงินกลับบ้าน นายฮ้อยจึงต้องเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเบิ่งลักษณะสัตว์ที่เป็นมงคลอัปมงคลเป็น งัวควายตัวใดที่มีลักษณะเลี้ยงง่ายโตไว เรียกว่ามีภูมิความรู้มีเทคนิคในการเลี้ยงสัตว์ และก็ดูแลรักษาสัตว์เป็นอย่างดี รวมทั้งฮู้จักการประเมินราคา และก็การต่อรอง ฮู้จักการตลาดนั่นแหละครับ ตามธรรมเนียมของพ่อค้างัวพ่อค้าควาย ก็ต้องมีงัวต่างสำหรับบรรทุกสัมภาระบางอย่างไปนำถึงสองสามโต พ่อค้าแต่ละกลุ่มแต่ละพวกก็สิมีหัวหน้าเป็นผู้นำหมู่คณะ แล้วก็สิพากันเอิ้นว่านายฮ้อย สำหรับนายฮ้อยนั่นก็ต้องรับผิดชอบคณะทุกประการ ซึ่งก็ประกอบลักษณะสำคัญคือ เป็นผู้ชำนาญทาง เป็นผู้มีการเว้าจาคล่องแคล่วฉะฉาน เป็นผู้รู้กฎหมาย รู้ระเบียบประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆ เป็นผู้มีปัญญา มีความฉลาดในการติดต่อทางสังคม เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต โอบอ้อมอารี มีเมตตา บ่เห็นแก่ประโยชน์ตน บ่คด บ่โกง บ่ฉ้อฉล บ่เบียดบังเอาเปรียบลูกน้อง เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญ มีการเสียสละต่อสู้เหตุการณ์บ่หวั่นไหว เป็นผู้เก่งอยู่ยงคงกระพัน ยิงบ่เข้า ฟันบ่เข้า เรียกว่ามีคาถาอาคม เป็นผู้ฉลาดในวงการ เป็นผู้รู้จักสอดส่อง ฮู้ทันท่วงทีต่อเหตุการณ์ ลักษณะนายฮ้อยก็ต้องครบ ผู้มีความรู้ความสามารถดังที่เว้ามาก็สิได้รับความเห็นดีเห็นชอบจากกลุ่มคณะผู้เฒ่าผู้แก่ของบ้านของเมือง ยกให้เป็นนายฮ้อย สมัยนั้นพวกพ่อค้างัวพ่อค้าควายก็ต้องไล่งัวไล่ควายนี่ครับผ่านเขตเขาใหญ่ซึ่งมีมหาโจรเขาใหญ่คอยสกัดทำลายอยู่เป็นประจำ ด่านผู้ร้ายที่สำคัญก็คือช่วงเขตปากช่องกับช่องตะโกพวกพ่อค้านายฮ้อยนี่สิขี้ขลาดตาขาวบ่ได้ต้องเก่งหึกหาญเตรียมต่อสู้อยู่ทุกเวลาต้องคิดในใจอยู่เสมอว่าบ่เขากะเฮาต้องตายขึ้นชื่อว่าลูกผู้ชายต้องบุกให้ผ่านพ้นภัยภยันตรายไปให้ได้กลุ่มนายฮ้อยก็จังต้องมีอาวุธครบมือบ่ว่าสิเป็นปืนเป็นดาบติดตนติดโตอยู่เสมอ เมื่อมีเหตุการณ์ก็ต้องออกหน้าออกตานำพาในการต่อสู้ ถ้าหากว่าได้นายฮ้อยดีเป็นผู้มีความสามารถกลุ่มคณะก็สิปลอดภัยทั้งขาไปและก็ขากลับ เมื่อเวลาขายงัวขายควายหมดแล้วถึงเวลาที่สิต้องเดินทางกลับบ้านก่อนที่สิเข้าบ้านก็ต้องหยุดพักแรมก่อนคืนหนึ่งแล้วจังค่อยส่งข่าวเข้าไปทางบ้านว่ามื้ออื่นจังสิเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านประมาณเวลาเท่านั้นเท่านี้ พอก่อนสิถึงหมู่บ้านประมาณ 2-3 กิโลเมตรก็สิหยุดแล้วก็มีการจุดประทัดยิงปืนเป็นเครื่องสัญญาณฝ่ายพี่น้องลูกเมียได้ยินสัญญาณแล้วก็เตรียมพากันออกมาต้อนรับ แต่ละฝ่ายก็มีของฝากของต้อนมาให้กันสร้างความร่าเริงบันเทิงใจฝ่ายลูกฝ่ายเมียก็ถึงกับฮ้องไห้น้ำตาคลอพุ่นล่ะเพราะว่าความปิติปลาบปลื้มที่ได้กลับมาเห็นหน้ากัน พวกที่ไปขายไปค้ากลุ่มนายฮ้อยก็มักสิซื้อของเป็นเสื้อผ้าขนมนมเนยของเล่นแนวนั้นแนวนี้ที่แปลกหูแปลกตากลับมาฝากลูกฝากเต้าในเวลานั้นช่วงนั้นต่างคนก็ต่างปลาบปลื้มปิติมีความสุขพวกเด็กเล็กเด็กน้อยได้รับของเล่นก็สิดีอกดีใจยิ่งเป็นประทัดบังตะโพกสิพากันจุดประทัดกันดังสนั่นหวั่นไหว สำหรับการนำเอางัวเอาควายไปขายในสมัยนั้นการเดินทางว่าสิถึงหม่องฮอดหม่องกะนับว่ามีความลำบากมากบางครั้งเกิดงัวควายเจ็บป่วยล้มตายจนขาดทุนป่นปี้ก็มีหรือบางครั้งงัวควายเกิดเจ็บป่วยรักษาโดนรักษานานบ่หายก็ต้องขายขาดทุนไปบางที่บางครั้งเกิดโจรผู้ร้ายอ้ายขโมยวางแผนเข้าชิงปล้น บางครั้งก็เกิดการต่อสู้กับพวกโจรผู้ร้ายเฮ็ดให้ต้องบาดเจ็บเสียเวลาในการรักษาตัวบางครั้งการต่อสู้กับผู้ร้ายอ้ายขโมยก็มีการล้มเสียหายตายเสียจากไปจากกลุ่มคณะบางครั้งต้องเผชิญกับโรคอหิวาฝีดาษระบาดในช่วงระหว่างที่เดินทางโดยมากก็สิพบพ้อหลายเมื่อเดินทางมาฮอดแถวโคราช ฝ่ายทางพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกเมียเมื่อกลุ่มนายฮ้อยได้เดินทางออกค้าขายและก็ตั้งหน้าตั้งตาเฝ้าคอยหลักคำถ้าฟังข่าวสุขข่าวทุกข์ของผู้ไปค้าผู้ไปขายนี่อยู่ทุกวิถีทางเอิ้นว่าตั้งหน้าตั้งตาคอยท่าการกลับว่ามื้อใดน้อพ่ออีนางสิกลับโค้งเต่าคอยแล้วคอยเล่าคือจังนกเจ้าคอยปลาคือนกกระทาคอยปวกคือลูกฮวกคอยน้ำทานี่ล่ะ หัวอกคนคอยในยุคอดีตพี่น้องผู้อายุ50ปี60ปีคือสิฮู้ดีอยู่ดอกครับยามพ่อแม่ญาติพี่น้องเพิ่นไปตลาดลูกๆหลานๆก็สิไปคล้องถ่าคอยหับอยู่ปากทางเป็นมือ บทบาทนายฮ้อยก็มีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆตามสภาพสังคมครับการกำเนิดเกิดนายฮ้อยยุคแรกๆก็คือช่วงปีพุทธศักราช 2475 ถึงปีพุทธศักราช 2505 นายฮ้อยรุ่นนี้เว้าตามภาษาชาวบ้านก็สิมีลักษณะออกไปทางนักเลงอยู่ในโตพอสมควรเพราะว่าสูงด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิมีประสบการณ์ทางการค้ามีความรู้เป็นที่ยอมรับว่าสิคุ้มกองทัพงัวควายพร้อมทั้งลูกน้องจำนวนมากไปค้าขายยังทางเมืองลางได้และก็ยังเป็นผู้ที่มีเครือข่ายนายฮ้อยนำกันที่พึ่งพาอาศัยกันได้ตลอดเอิ้นว่าเป็นผู้กวางผู้ขวางนั่นแหละครับที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นผู้มีเทคนิคการขายการค้ารู้จักการต่อรองรุ่นต่อมาก็ถือว่าเป็นนายฮ้อยรุ่นกลางซึ่งอยู่ในช่วงปีพ.ศ. 2505 ถึงปีพ.ศ. 2520 ซึ่งก็เป็นยุคการเปลี่ยนแปลงของการค้าการขายงัวควายบ้านเมืองเริ่มมีถนนหนทางการคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้นจังบ่จำเป็นต้องต้อนงัวต้อนควายลงไปขายยังทางภาคกลางแต่สิมีการใส่รถบรรทุกหรือบ่จังสั่นก็มีพ่อค้าจากทางภาคกลางนี่นำรถบรรทุกขึ้นมาซื้อลงไปขายเองก็เฮ็ดให้บทบาทของนายฮ้อยงัวนายฮ้อยควายจำกัดบทบาทลงเหลือเฉพาะมีอยู่ในท้องถิ่นเป็นหลักเมื่อมีการซื้อขายงัวควายก็สิมีการกำหนดจุดนัดพบนัดพ้อกันซึ่งในปัจจุบันนี่ก็คือตลาดงัวตลาดควายในท้องถิ่นนั่นแหละครับ ได้นำเรื่องราวความเป็นมาของนายฮ้อยมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังก็สิได้อำลาละครับฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ